ยิ้มก่อนหวาน ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดนะ ฉันจะไม่กลุ่มกับใคร <laughs> ไม่ได้แต่งเองเพลงของเขาแหละแต่ว่าถ้าให้น้าหนวดร้องก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ
แต่งเองใช่ไหมคะ อ๋อ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
ขยายเป็ น
คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราตัดกิ่งอ่อนของมะเดื่อฝรั่ง
ค่ะ
นะครับ ตัดกิ่งอ่อนมาเพื่อให้แผลเนี่ยสมานที่ต้น
อือฮึ
นะครับส่วนอันนี้เราก็นำมาเสียบเป็นการเสียบ ยอดอ่อนหรือว่าเสียบกิ่งอ่อนของมะเดื่อฝรั่ง
โอ
อ่าเราจะเสียบใส่ต้อของมะเดื่ออุทุมพรนะครับ
ค่ะ
มาดูวัสดุอุปกรณ์ของเรากันนะครับวัสดุอุปกรณ์ของเราก็มีอะไรกันบ้าง หนึ่งก็คือเทปพันนะครับ นี่เทปพัน สองคือมีดคัตเตอร์และใบมีดใหม่อ่าสามคือพาราฟิล์มนี่พาราฟิล์มเนี่ยเราซื้อมาเป็นม้วนนะ เป็นม้วนแบบนี้นะครับแล้วเราก็มาตัดให้เป็นริ้วแบบนี้นะครับเพื่อง่ายต่อการพัน ตอของมะเดื่ออุทุมพรตอของมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยน้าหนวดตัดแต่งแล้วนะครับ รากไม่ต้องไว้เยอะนะครับตอมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยส่วนมากเนี่ยคนจะไว้รากเยอะๆ เนี่ยรากฝงรากฝอนเนี่ยตัดออกเลยแบบเนี้ย นี่นะครับ ตัดให้เหลือประมาณแค่นี้พอแล้วนะครับ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกรากใหม่ออกมาจะฟูนะฮะตอมะเดื่ออุทุมพร กิ่งของมะเดื่อฝรั่งที่เป็นกิ่งอ่อนที่เราตัดมา นี่นะฮะอ่อนๆเลยนะ แล้วก็แอลกอฮอล์อ่ะเริ่มต้นนะครับขั้นแรกเราก็เปิดขวดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ กระดกเข้าไปแล้วก็พ่น <laughs> ไม่ใช่
ยังกับน้ำมนต์เลยนะหนวดค่ะ
โอ้โหน้ำมัน <laughs> นี่ เปลี่ยนใบมีดคัตเตอร์ก่อนขั้นแรกนะครับ มาเดี๋ยวทำให้เร็วๆ
พี่ๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ใบมีดคัตเตอร์ของมีคมอะไรต่างๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะ
ส่วนน้าหนวดนี่ชินแล้วนะคะ หนังเหนียว
ด้านแล้วฮะมีดบาดไม่เข้าแล้วรุ่นนี้ครับผมนะฮะ
<laughs> แต่เจอเจอยางมะเดื่อก็ไปเหมือนกัน
เนี่ยพอเจอยางมะเดื่อด้วยเลย <laughs> ก็มีบ้างนะฮะยางมะเดื่อ
เอามาอวดดิ เอามาอวดหน่อย
ไม่ไม่ไม่จะอวดทำไมล่ะ <laughs> แหม
<laughs>
จะมาอวดยางมะเดื่อ
ความบอบบางไง
อ่า
อวดความบอบบางนิดนึง
เราก็เปลี่ยนใบมีดก่อนขั้นแรกต้องทำเร็วๆนะพี่ๆหลายๆท่านบอกว่าบางทีทำไมน้าหนวด คลิปน้าหนวดเล่นมั่งร้องเพลงมั่งคือผมอยากบอกตรงนะ
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่อยากทำอะไรที่มันเครียดๆนะฮะอยากทำแบบสบายๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในโทรศัพท์เราเราสามารถจะเลื่อนได้ตรงไหนที่แบบว่าบางทีเรารู้สึกว่ามันไม่มีสาระพี่ๆก็เลื่อนเลยนะครับ อันนี้ผมเข้าใจนะผมเข้าใจอ่าเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาใบมีดมาเช็ดนะฮะ อยากให้ทุกคนยิ้มอยากให้ทุกคนหัวเราะนะ นี่
ทำงานไปหยอกกันไปนะคะ จะได้มีความสุข
เราเราต้องทำงานให้เหมือนกับเล่นนะฮะถ้าเราเครียดเราแต่หลักวิชาการเกินไปเนี่ยเราจะเหนื่อยผมจะบอกให้นะฮะ
อ่า ใช่
นี่นะครับเสร็จปุ๊บได้ใบมีดแบบนี้แล้วนะอ่าทีนี้เราก็ มาตัดเอากิ่งของ
กิ่งพันธุ์ดีมะเดื่อฝรั่ง
กิ่งพันธุ์ดี เอากิ่งไหนเราเทียบเทียบกิ่งก่อนเทียบกิ่งก่อน
กิ่งไหนก็ได้ ก็จะต้องเป็นกิ่งที่แบบว่าอ่อนแก่พอๆกันด้วยใช่ไหม
กิ่งนี้เล็ก
แล้วก็ขนาด
เอาเอาขนาดเท่ากันฮะขนาดก่อนขนาดอ่าเอาขนาดก่อนนี่ได้กิ่งนี้แล้วนะครับ
ขนาดเท่ากัน อืม
ปาดแบบนี้ แล้วก็
ค่อยๆเอาก้านใบออก
ค่อยๆเอาออกนะฮะ
อย่าให้โดนตาใช่ไหม
อย่าให้โดนตาครับก้านเขายังอ่อนตอนนี้บางทีถ้าเราง้างอย่างเงี้ยบางทีฉีกออกมาทั้งตาเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้อง
เบามือนิดนึงนะคะ
อ่าแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้นะ เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็เอาพาราฟิล์มเนี่ยมาพัน นะครับ แปะไว้แบบนี้ ยืดพาราฟิล์มแล้วก็พันจากข้างล่างเนี่ย ขึ้นไปข้างบน
ย้ำอีกทีนะหนวดทำไมต้องใช้พาราฟิล์มสำหรับผู้ที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาดูค่ะ
พาราฟิล์มจะลดการคายน้ำไม่ทำให้กิ่งเนี่ยแห้งนะครับถ้าไม่มีพาราฟิล์มเนี่ยเวลาเราเสียบเราสามารถจะหาถุงพลาสติกครอบก็ได้
ค่ะ
อ่าเสร็จแบบนี้นะฮะได้แบบนี้แล้วทีนี้ก็วัดว่าส่วนไหนที่มันเท่ากันกับตอ อ่ะตรงนี้นะ ผมก็จะ
และพาราฟิล์มก็ทะลุออกมาได้
ใช่ฮะพาราฟิล์มเนี่ยเวลาเขาแตกตาเขาจะแทงทะลุพาราฟิล์มออกมาเองเลยเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างตอนนี้เสียบก่อน อ่ะเรามาที่ตอนะครับ ปาดเลยนะฮะ ปาดขวับแบบนี้นะ เห็นไหม
ค่ะ
อ่าเราเราเสียบแบบปาดประกบนะครับหรือว่าบางคนเรียกว่าฝานบวบ นี่กิ่งก็เท่ากัน ก็เราเฉือนออกไปเท่าไหร่เราก็เฉือนสกลับไปเท่านั้น เท่ากันยัง อ่าประมาณนี้นะฮะ ดูสิ เท่ากันไหม
เท่ากันแล้วนะหนวด
อ่าเท่ากันก็ประกบใส่ก็เข้าไปเลย นี่ประกบไปแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เอานิ้วโป้งกดไว้
หลังจากที่เราประกบเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้อยู่ลักษณะแบบนี้
อืม
เห็นไหมนิ้วชี้เนี่ยปล่อยว่าง หัวโป้งกดข้างล่างสามนิ้วนี้กดข้างบน ลองทำดูนะครับ นี่ผมทำให้ละเอียดเลยนะ
ถ้าใครดูไม่ทันช่วงนี้ก็ทำให้เป็นคลิปช้าๆได้นะคะ
ใครดูไม่ทันย้อนดูใหม่ <laughs>
ไม่ YouTube มันมีวิธีการทำให้ช้าได้ด้วย
อ๋อใช่ไหมฮะ
ทำให้ช้าทำให้เร็วได้แต่ดู
อ่า แล้วเราก็เอา เทปแบบเนี้ย
ค่ะ
แปะลงไป นิ้วนี้ก็
กดเทปไว้
กด แล้วก็ยืด
ยืดเทป
กิ่งเนี่ยอย่ากดแรงเกินนะครับเพราะว่ากิ่งเขายังอ่อนอยู่ นี่เห็นไหมฮะก็จะได้อยู่ประมาณแบบนี้นะ แล้วเราก็ปรับทีเนี้ยปรับให้เข้ากันทุกที่ ฟึบแล้วก็พัน แผลตรงไหนที่มันไม่อะไรกันปุ๊บก็อ่ะพับ ปรับได้เพราะมันยังเลื่อนได้ ทีนี้ยืดเทปยืดแล้วก็พันแล้วก็กดแล้วก็ยืด แล้วก็พันแล้วก็กด ยืดพันแล้วก็กดจากตรงกลางลงไปข้างล่างแล้วตอนนี้ก็พันกลับขึ้นมาข้างบน พันตรงที่ตรงไหนที่ยังไม่โดนพาราฟิล์มก็พันให้หมดเลยแล้วก็ลงกลับมาข้างล่างอีกทีนึงเราก็มาล็อกไว้ที่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมฮะ ยากไหมโค
ดูน้าหนวดทำเหมือนจะง่ายค่ะ
มันไม่ได้ยากครับมันไม่ได้ยากแต่ว่าเราไม่เคยทำไง
ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ
นี่แล้วก็แล้วก็แบบนี้
ล็อกไว้
ไม่ไม่ไม่ต้องดึงแรงนะครับเพราะว่ายอดเขาอ่อน ตัด
ชึบเสร็จพิธี
เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะ นำไปปลูกได้เลย
ปลูกใส่กระถางได้เลย
ปลูกใส่กระถางใส่กระถางหกก็ได้เอ้ยกระถางหกก็ได้กระถางแปดก็ได้นะครับแล้วค่อยปรับกระถางเอา
ค่ะ
นะฮะวิธีการปลูกนะฮะดินปลูกก็มี ไม่ต้องอะไรเยอะนะฮะเอาคุณใช้แกลบ ขี้วัว แล้วก็ดินดินเนี่ยดินดินดินบ้านเราเนี่ยแหละ
ดินร่วน
ดินร่วนไม่ดินเหนียวก็ได้
ดินเหนียวก็ได้
ดินเหนียวก็ได้แต่ว่าถ้าคุณจะเอาดินเหนียวมามาปลูกนะ
ค่ะ
คุณต้องให้ดินเหนียวหน่อยแห้ง
ค่ะ
พอแห้งเสร็จปุ๊บคุณต้องทุบให้มัน ผง
ค่ะ
ทุบให้มันร่วนก่อน
ค่ะ
แล้วก็เอามาคลุกกับขี้วัวเอามาคลุกกับแกลบ
เพื่อให้ขี้วัวกับแกลบเข้าไปคลุกเคล้ากันดี
คือดินเนี่ยคุณเข้าใจไหมดินเหนียวเนี่ยจริงๆแล้วปลูกมะเดื่ออุทุมพรได้ดีมากแต่คนไม่เข้าใจ
ๆอืมค่ะค่ะ
การไม่เข้าใจคืออะไรคือเอาดินเป็นก้อนเนี่ยมาใส่
อืม
นะฮะ
หลักๆคือต้องทุบให้ละเอียดก่อน
ทำให้เขาผงก่อนทำให้เขาร่วนก่อน
แล้วก็มาคลุกเคล้ากับขี้วัวแล้วก็แกลบ
คลุกขี้วัวคลุกขี้แกลบแล้วก็มาปลูก
แล้วก็มาปลูก
ดีมากเลยฮะ
มันชอบ
ชอบใช่
อุทุมพรชอบ
ใช่ทีนี้เวลาเราปลูกเราก็สามารถที่จะเหยาะปุ๋ยสูตรลงไปได้สักนิดนึงก็สามารถที่จะใส่ได้ถ้าไม่เป็นปุ๋ยสูตรก็ใส่ขี้วัวอย่างเดียวก่อนก็ได้
อื ม ค่ะ ค่ะ
แค่นี้ฮะเสร็จแล้วก็เอาไปปลูกได้เลย ง่ายไหมฮะ
ง่าย
จริงๆเป็นอะไรที่ง่ายมากเนี่ยกิ่งอ่อนนี่ ยังเขียวๆอยู่เลยนะครับแต่ว่ากิ่งเขาต่อไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะจากอ่าเป็นจากเป็นสีเขียวๆอ่อนๆแบบนี้ต่อไปเขาก็จะเริ่มกิ่งก็จะเริ่มแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมดูรอยแผลนะครับรอยแผลเดียวกันทำ คือผม
เหมือนกันเป๊ะเลย
ผมไม่มีคำว่าหมกเม็ดว่าอันไหนที่ผมทำแล้วมันจะมีสูตรลับสูตรเด็ด <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะมีอยู่แค่นี้ครับพี่ลองไปทำดูนะทำง่ายแล้วไอ้ปาดประกบเนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหม
สมานทั้งรอบทิศทาง
แผลก็จะสมานรอบพอสมานรอบเสร็จปุ๊บเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเรากลัวลมเนี่ยเราสามารถที่จะหากิ๊บเนี่ยล็อกก่อนได้เพราะว่ามันเป็นรอยปาดที่ยาวลงมาแบบนี้
อา ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราสามารถจะเอากิ๊บพันเรียกว่าเชือกฟางผูกเลยก็ได้หลังจากที่เราเราเราแกะเทปแล้วแต่มันไม่ค่อยเป็นอะไรมันไม่ค่อยมีปัญหาพี่ดูนะ
อืม
นะฮะ นะครับคือค่อนค่อนข้างที่จะ สมานแล้วก็ balance หมายความว่าการเจริญเติบโตกับ กับการสมานเนี่ยค่อนข้างที่จะสมดุล
พร้อม ไปพร้อมๆกัน
ใช่ใช่ฮะอ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆหลายๆท่านที่ ต้องการที่จะเสียบมะเดื่อฝรั่งลองดูวิธีการนี้ฮะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมาเน้นว่าวิธีการไหนนะครับเราไปดูจากพี่ๆท่านอื่นบางทีอาจารย์หลายๆท่านที่เขาสอนทำเขาแนะนำวิธีการทำเนี่ยก็ของหลายๆท่านก็ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราเขาเรียกว่า อ่าถึงแม้ว่าจะมากันคนละแนวแต่เป้าหมายเดียวกันใช่ไหมฮะเป้าหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นให้เรามองไปที่เป้าหมายมากกว่าไอ้ของผมเนี่ยผมถือว่า ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้อะไรแต่อันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แต่แค่ว่าเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันดีนะครับ มันดีมันได้ผล อ่าค่อนข้างที่ดีมากนะฮะก็เลยมามาแนะนำแค่นี้ฮะไม่มีอะไรอย่างอื่นนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆหลายๆท่านนะครับ คือบางทีไม่ค่อยได้มาทำคลิปแบบนี้นานแล้วนะฮะก็หวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์อ้อเดี๋ยวอย่าลืมลิดตาที่อยู่ด้านล่างเนี่ยออกให้หมดด้วยนะฮะตาเขาเนี่ยไม่ต้องเก็บไว้นะครับ ไม่ต้องเก็บไว้ไม่ต้องกลัวว่าตอมันจะตายไม่ตายนะเราเสียบถ้ามันตายมันก็ตายฮะ <laughs> ถ้ามันตายก็เสียบใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นลิด ตาของตอเนี่ยออกให้หมด นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากช่องพี่ต้อม ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแบรนด์ช่องพี่เอเก้าทีเก้าเกษตรอินทรีย์ช่องพี่น้อย น้อยทำสวน และช่องเกษตรกรชาวบ้านวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวมีสาระอะไรดีๆ จะนำมาฝากแบ่งปันกันไปสำหรับวันนี้น้าหนวดลาไปแล้ว อย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต สวัสดีครับบ๊ายบาย สุริยนต์ยำสนธยาเอ้ยกากำลังกลับลัง